ทำไมยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรถึงไม่เข้มข้นเท่ากับยาสีฟันสูตรเกลือของยี่ห้ออื่นๆ
โอเคก็ inbox กันมาถามเยอะเหลือเกินว่าสาเหตุที่ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรไม่เข้มข้นหรือไม่เค็มเท่าๆกับยี่ห้ออื่นในท้องตลาดเพราะเหตุใดนะครับก็คือเราได้ศึกษากันแล้วว่าในการสมานแผลเนื้อเยื่อในช่องปากต่างๆจะต้องใช้จำนวนปริมาณของสมุนไพรหรือเกลือเนี่ยเหมาะสมนะครับถ้าใช้ปริมาณเกลือและสมุนไพรมากเกินไปก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองในช่องปากได้หรือถ้าใส่น้อยเกินไปก็จะไม่มีผลในการรักษานะครับดังนั้นยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรเราจึงต้องใส่ปริมาณที่เหมาะสมเพื่อดูแลสุขภาพเหงือกและฟันให้ได้ผลจริงยาสีฟันนี้นะครับช่วยรักษาแผลในช่องปากได้ดีและก็ยังช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆในช่องปากได้อย่างดีด้วยเราไม่ได้วัดเรื่องของความเข้มข้นว่าใส่มากแล้วจะดีเราดูแล ในเรื่องของประสิทธิภาพของยาสีฟันในการดูแลสุขภาพเหงือกและฟันของผู้บริโภคเป็นประเด็นสำคัญนะครับยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแออ่อนโยนก็คือช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟันของท่านไม่อ่อนแอก็คือช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆในช่องปากนะครับ